รอยแตกลายอ่ะมันขึ้นมาเหนือถึงสะดือเลย มันทำให้เรารู้สึกกวนใจอ่ะแต่งตัวได้ไม่เต็มที่ของเราอ่ะ เราเป็นคนชอบแต่งตัว ถ้าเราได้เอาออกไปอ่ะมันน่าจะมั่นใจมากขึ้น มีน้อง2คนแล้วค่ะ ตั้งแต่ลูกคนแรกมันก็จะมีปัญหารอยแตกลายอยู่แล้ว ทนมาก็น่าจะประมาณ 9 ปีเกือบ10 ปีแล้วค่ะ รอยแตกลายอ่ะมันขึ้นมาเหนือถึงสะดือเลย มันทำให้เรารู้สึกกวนใจอ่ะแต่งตัวได้ไม่เต็มที่ของเราอ่ะ เราเป็นคนชอบแต่งตัว เราอยากใส่ชุดสวยๆเสื้อผ้าสวยๆ อยากโชว์หน้าท้องบ้าง อยากมีสะดือที่สวยขึ้น ถ้าเราได้เอาออกไปอ่ะมันน่าจะมั่นใจมากขึ้น ตัดหนังหน้าท้อง 1 เดือนแล้วค่ะ ตอนที่ทำไปเนี่ยก็อยู่คนเดียวด้วย ทำอะไรเองคนเดียวอ่ะสบายอ่ะ รู้สึกขอบคุณนะคะ มันคุ้มกับการที่เราได้หุ่นใหม่ <laughs> ได้หน้าท้องใหม่แบบนี้ค่ะ รู้สึกแบบดีใจอะถ้าท่านไหนแบบว่ารู้สึกเป็นกังวล รู้สึกว่าอยากมีความมั่นใจมากขึ้น สร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาที่ The Art ได้เลยค่ะ ตัดตึงดึงต่ำจำหุ่นเก่าไม่ได้แล้วค่ะ